หนาวจังเลย สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งออกค่ะ เพิ่งออกจากห้องผู้จัดการมานะคะ ไม่ใช่ผู้จัดการสิ เพิ่งออกจากห้อง ซี อี โอ มานะคะทุกคน เรื่องมันวิ่งใส่ ฉันเครียดมากเลยนะ หาที่นั่งก่อน <laughs> เสียง เสียงก็เริ่มหายอีกแล้วนะคะ เพื่อน ไอ้ไม่ใช่เพื่อนสิ พนักงานเอ็กต้าไม่ยอมมาทำงาน ให้เหตุผลว่าอึดอัดที่ช่อ อึดอัดที่ เอ่อ สาเหตุไม่มาทำงานคือมาจากช่อนะคะ เขาก็เรียกช่อไปคุย ช่อก็งง ทำไมอยู่ๆถึงเรียกช่อไปคุยนะคะ นั่งนี่ได้ไหม หาที่นั่งก่อนนะคะทุกคน นั่งได้แล้ว ขอนั่งแบบคุยก่อนแล้วค่อยทำงาน คือตอนเที่ยงนะคะ ตอนเนี้ยเที่ยง เที่ยงสี่ สี่สิบห้านะคะ คือกินข้าว กินข้าวอิ่มปุ๊บ กินกาแฟเขาก็เลยบอกว่า Phuthita Har du tid เราก็บอกว่า คือเขาถามว่ามีเวลาไหม เราบอกว่ามี แล้วนางก็เรียกช่อไปคุยกับ เอ่อ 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 ซี อี โอ อะค่ะ คุณมาติน เขาถาม เขาบอกว่า พอดีว่าพนักงานเอ็กตร้าน่ะ เขาโทรให้มาทำงาน แล้วทีเนี้ย เขาบอกว่าเขาไม่อยากมาทำงาน เขารู้สึกอึดอัดนะคะ โอ้ย เสียงช่อหาย ช่อก็เลยถามว่าทำไมเขาถึงอึดอัด เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าช่อน่ะไม่คุยกับเขานะคะ ช่อก็เลยบอกว่า อ้าว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับช่อนะคะ คือเรื่องเนี้ยมัน มัน มันตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ทุกคน เรื่องที่ว่าช่อเป็น ansvar แล้วทีเนี้ย เอิ่ม ช่อไปขอกุญแจนะคะ กุญแจเปิดประตูแล้วเขาไม่ให้ แล้วทีเนี้ยเขาก็มาแบ่งพรรคแบ่งพวกว่าฉันอะสุมา เอ่อ เราอะพวกโซมาเลีย เราก็กลุ่มโซมาเลีย กลุ่ม เอ่อ Asian ก็คือกลุ่ม Asian ซึ่งช่อเห็นแล้วมันก็คือไม่โอเค ช่อก็เลยเลือกที่จะไม่คุยในเมื่อเขาไม่คุยเราก็จะไม่คุย เพราะว่าเราอะคิดว่าโอเค ถ้าเกิดว่าเขาไม่คุยเรื่อง เอ่อ เรื่องส่วนตัวที่เราเคยคุยกันมาก่อน แบบว่า เออ วันหยุดนี้ไปไหนสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนเราจะถาม แต่ทุกวันนี้เราไม่ถามแล้ว แต่ว่างานก็คือยังเดินได้ แล้วทีนี้อีกคนนึง ช่อน่ะชน ช่อน่ะครับวาง แล้วไปชนแก้ว แล้วทีเนี้ยแก้วมันตก ถ้าทุกคนจำได้นะคะ แล้วช่างเขาก็แบบเป็นพยานให้ ช่อก็เลยบอกว่าจริงๆอ่ะเขาว่าต้องมาขอโทษช่อ ไม่ใช่ เอ่อ ไม่ใช่ให้ช่อน่ะต้องไปขอโทษเขา เราก็เลยบอกว่าถ้าเขาอึดอัดที่จะมาทำงาน เพราะว่า เอ่อ ช่อไม่คุยนะคะ อึดอัดเพราะว่ามีช่ออยู่ที่เนี่ย ช่อจะออกก็ได้นะ ช่อก็เลยพูดอย่างนี้ นางก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ คือเขานะเรียกช่อไปแบบนั้นนะ ช่อก็รู้สึกไม่ดีแล้วนะคะ เหมือนว่าเราเป็นตัวปัญหาทำให้พนักงานเอ็กต้าน่ะไม่อยากมาทำงาน ซึ่งถามว่ามีกี่คน มีอยู่แค่สองคนนะคะ คนอื่นก็คือมาทำงานหมด แต่ว่าคนนี้เขาจะเรียกประจำนะคะ เขาเหตุ เขาให้เหตุผลมาแบบนี้ ช่อก็เลยบอกว่าถ้างั้นไปถามราชการว่า เอ่อ การที่ การที่คุณทำอะไรผิดแล้วคุณอยากคุยกับเขาอ่ะ คุณต้องพูดคำไหนออกมา ซึ่งเขาไม่เคยพูดคำว่าขอโทษนะคะ ขอโทษกับช่อ ทั้งๆที่ เรื่องเนี้ยเอ่ออุ้ยขอโทษค่ะไม่ไม่ใช่สองคนสามคนนะคะคนหนึ่งคือขอเลือกขอเลือกที่จะทำงานกับคนนี้อีกคนนึงไม่ให้กุญแจอีกคนนึงด่าด่าช่อแบบด่าเสียด่าเสียให้หายเพราะว่าช่อขับรถเอ่อช่อขับวางไปชนกับแก้วเขาแล้วแก้วแตกนะคะคือสามคนเนี้ยเขาจะมาเอ่อ เขาจะมาจู่โจมช่อเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีที่ว่าช่อน่ะไม่คุยกับเขาช่อก็เลยบอกกับ ซี อี โอ ไปว่าจริงๆอ่ะถ้าเขาอยากคุยกับช่อน่ะมันง่ายมากเลยเขาแค่พูดคำว่า Phuthita förlåt mig แค่นั้นเองนะคะเรื่องมันจะไม่นี่เลยในเมื่อเขาเลือกที่จะไม่คุยช่อก็จะไม่เขาเลือกที่จะไม่คุยช่อเองก็ก็คือไม่คุยแต่ว่าสำหรับตัวช่อน่ะการที่ไม่คุยกันน่ะแต่งานก็ยังเดินนะคะทุกครั้งที่หัวหน้าสั่งงานช่อก็พูดช่อบอกว่าเธอทำงานชั้นนี้นะทำงานชั้นเนี้ย มันตั้งแต่เดือนมันตั้งแต่ปีที่แล้วจนมาถึงปีเนี้ยมันผ่านมาสี่เดือนห้าเดือนแล้วอะค่ะทุกคนแล้วเพิ่งจะมาบอกว่ารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ดีรู้สึก รู้สึกไม่โอเค ในการที่มีช่ออยู่ที่นี่ในการที่มีช่ออยู่ที่ทำงานคืออะไรช่อก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่า เขาอะจะเอาสามคนนั้นอะจะให้ช่อออกก็ได้นะช่อก็มีความน้อยใจอะค่ะทุกคนคือเราไม่ผิดแต่ว่าแค่สามคนอะมารวมตัวกันบอกว่าเขารู้สึกไม่ดีที่ว่ามาทำงานแล้วเขา ได้ได้รับพลังงานลบเพราะว่าช่อช่อก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ช่อออกก็ได้นะ นะคะเขาก็เลยบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นช่อก็เลยบอกว่าถ้าจะให้ช่อคุยอ่ะพวกเขาต้องมาพูดคำว่าขอโทษกับช่อก่อนไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้ช่อเป็นฝ่ายไปขอโทษทั้งๆที่ช่อไม่ผิดเรื่องนี้หัวหน้าก็เคยคุยก็เคยประชุมกันไปแล้วอยู่ๆผ่านไปห้าเดือนผ่านไปสี่เดือนห้าเดือนแล้วบอกว่ารู้สึกไม่ดีเวลามาทำงานแล้วเจอช่อช่อไม่คุยด้วยทำไมคุณไม่คิดอ่ะไอการที่คุณการที่เขาไม่คุยกับคุณอ่ะคุณต้องเข้าหาเขาก่อนแล้วพูดคำว่าขอโทษแค่นั้นเองทุกคนช่อไม่เข้าใจช่อไม่เข้าใจเลยนะคะซึ่ง พอพอทานอะไรเสร็จไปคุยกับหัวหน้า พอขึ้นมา เสียงช่อ <laughs> มีความรู้สึกว่าเหมือนไข้ไข้ขึ้นนะคะเหมือน เออ เขาเรียกอะไรทุกคน เหมือนว่าไข้จับอะค่ะเหมือนว่าไปคุยหัวหน้าแล้วมันเครียดอันนี้คุยแค่ห้าคุยแค่สิบห้านาทีนะคะแต่รู้สึกว่าตัวเองเครียดพอเครียดแล้วมันมาลงที่คอเลยค่ะทุกคนเสียงช่อก็เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยช่อไม่เข้าใจอะทำไม ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ อยากคุยกับช่อคุยสิแต่จะให้ช่อไปขอโทษอะช่อไม่ขอโทษแน่นอนเพราะว่าช่อไม่ใช่คนผิดและช่อก็ไม่รู้ด้วยว่าช่อจะขอโทษเพื่ออะไรเพราะว่าในสิ่งในสิ่งที่คุณทำอะคือทุกคนเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงแค่คุณมาพูดคำว่าขอโทษนะเออฉันคิดนู่นนี่นั่นไปแค่นั้นเองค่ะพูดคำพูดประโยคเดียวขอโทษแค่นั้นอะโอ้ถ้าพูดคำว่าถ้าคุณพูดคำว่าขอโทษแล้วคุณเอ่อ ชักดิ้นชักงอตรงนั้นอะเออเราจะเข้าใจอยู่ว่าเออคุณไม่ต้องพูดคำว่าขอโทษก็ได้นะคะ ช่อไม่เข้าใจ ใครมันก็ เครียดเครียดเลยโอเคค่ะทุกคนมาระบาย <laughs> ไปแล้วค่ะเสียงหายอยู่ๆไปคุยกับ ซี อี โอ เสร็จพอกลับออกมานี่แหละค่ะเสียงหายเลยค่ะทุกคน เป็นไรก็ไม่รู้โอเคไปแล้วค่ะทุกคนขออนุญาตทำงานก่อนนะคะ